สวัสดีค่ะวันนี้ชวนทำไก่ย่างน้ำตกทำกินเองได้ง่ายๆในช่วงฝนตกแบบนี้ไม่อยากออกไปนอกบ้านค่ะเลยอยากจะทำเมนูง่ายๆทานเองแถมวัตถุดิบในการเตรียมก็ไม่เยอะง่ายๆตามแบบสไตล์เราวัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวัตถุดิบมีประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะของเอจะเตรียมเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่จะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้วันนี้ของเอจะใช้ในส่วนของสะโพกเลาะกระดูกออกค่ะ วันนี้จะใช้สะโพกไก่2ชิ้นเสร็จแล้วเราจะนำไปหมักกับซอสฝาเขียวนะคะ เพื่อนๆจะหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า15นาทีก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยนำไปย่างค่ะ และวันนี้ของเอก็จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะจะย่างในหม้อแบบนี้เลยเพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกดีค่ะเวลาเราย่างนะคะก็แล้วแต่อุณหภูมิไฟของแต่ละเครื่องที่บ้านเรานะคะแต่ละเครื่องจะไม่เท่ากันค่ะ ช่วงที่รอไก่ย่างสุกเรามาเตรียมผักกันก่อนเลยค่ะ เตรียมหั่นต้นหอมซอยค่ะ ถัดมาก็ผักชีใบเลื่อย หอมแดงซอยวันนี้เอใช้เป็นหอมแขกแดงนะคะ เพื่อนๆก็กะปริมาณเอาว่าน่าจะใช้ประมาณสัก1ลูกหรือว่าครึ่งลูกค่ะเพราะว่าหัวหอมที่เราได้มาอาจจะไม่เท่ากันค่ะไก่สุกแล้วค่ะเราจะมาหั่นไก่ให้ได้ชิ้นประมาณนี้นะคะหั่นชิ้นให้ได้พอดีคำค่ะ พอเราย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันมันก็สะดวกดีนะคะเพื่อนๆแถมได้ไก่สีสวยน่าทานด้วยค่ะ แม่บ้านสายเร่งรีบสายประหยัดเวลาอย่างเรานะคะควรมีติดบ้านไว้ค่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อค่ะเราหั่นไก่เสร็จแล้วนะคะเราจะมาปรุงรสค่ะใส่พริกป่นหรือว่าพริกผงลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว ผงนัวสักเล็กน้อยตามด้วยน้ำปลา บีบมะนาวใส่เพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมแต่ว่าความเปรี้ยวก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะจากนั้นก็ใส่หอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมซอย ผักชีใบเลื่อย แล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันและเราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสชาติในแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆท่าทางจะแซ่บน่าดูเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ จะเสิร์ฟใส่จานพร้อมผักเครื่องเคียงที่เราชอบลงไปเลยค่ะ เมนูไก่ย่างน้ำตกหรือว่าน้ำตกไก่ย่างนะคะเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะวัตถุดิบก็น้อยนะคะเครื่องปรุงก็น้อยสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านแถมอร่อยแล้วก็แซ่บเหมาะที่จะทานคู่กับข้าวหรือว่าทำเป็นกับแกล้มก็อร่อยเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ในส่วนเนื้อไก่ที่เอแนะนำนะคะ ของเอจะแนะนำในส่วนสะโพกค่ะ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำเวลาที่เราย่างนะคะ เวลาที่เราเคี้ยวมันจะมีความกรุบๆนะคะ แล้วก็นุ่มๆอร่อยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถนำวิธีการนี้ไปลองทำดูได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ